ร่มแฟชั่นรูปแบบต่างๆ ที่น่าสนใจสวยๆเลยนะครับ บริษัทธนาค้าร่มรวยมาแนะนำร่มแฟชั่นโค้งนะครับ ตัวนี้ครับร่มแฟชั่นโค้งนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็เป็นสินค้าขายดีของบริษัทธนาค้าร่มรวยแล้วนี่ครับโครงก้านสามารถยืดหยุ่นได้นะครับผมด้านในมี UV กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีนะครับ ได้เป็น 2 เท่าโครงก้านเคลือบกันสนิมนะครับนี่ครับเป็นไงฮะ นี่ครับ โครงก้านนะครับสามารถยืดหยุ่นได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไงฮะตัวนี้นะครับเป็นแบบคละสีมีหลายแบบหลายสไตล์และมีทั้งขนาด 21 นิ้ว และ 24 นิ้วครับโรงงานบริษัทธนาค้าร่มรวยนะครับ มีร่มพร้อมส่งไม่ว่าคุณลูกค้าจะสั่งซื้อ 1,000 คัน 30,000 คัน ก็มีสินค้าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันทีแถมสกรีนโลโก้ได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะสกรีนชื่อเบอร์โทร โลโก้บริษัทก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับผมให้เป็นของชำร่วยงานแต่งงานบวชงานศพงานฌาปนกิจ คุณลูกค้าสามารถก็สั่งซื้อได้ครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ 0891246230 และ 0824477555 นะครับผมไลน์แอดของเรา SIT 0824477555 นะครับ บริษัทธนาคารรวยเปิดขายส่งทุกวันนะครับ